โอ้โห
เริ่มเทิม
เบอเริ่มเทิม เออเบอเริ่มเทิม
โอ้โห
เออ
มาเริ่มเทิมมาเริ่ม
เออ เบอเริ่มเทิมเออ มาแต่งเติมเติม ใหญ่ ใช่ไหม ขนาดนี้ มาเริ่มเทิมเออ
มาเริ่มเทิม มาเริ่มเทิมมาเริ่มเทิม
แต่ก็จะมีเออ ถึงใหญ่ขนาดนี้ ไปทำยังไงมันถึงใหญ่ขนาดนี้
มาเริ่มเทิมมาเริ่มเทิม
เออ เทิมวันนี้ยายมีแรงดีนะจ๊ะทุกคนเออ อ้าว
ยังยังเหนื่อยแล้วอ่ะ
ยังยังเหลือยังยังยังเอายายบอกยังยังเหลือยังสิ
ยังเหนื่อย ยังเหนื่อย มาเริ่มเทิม
เออเออเออ